ที่สุรินทร์ค่ะคุณผู้ชมคะครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยเขาก็พากันไปที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งซึ่งมีพระอยู่รูปเดียวนะคะอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
ครับ อืม
มันมาอีกแล้ว
พี่แป๊ะคะ
<laughs> มาอีกแล้ว
อยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้มีพระรูปเดียวนะคะเขาก็ทำบุญทำบุญเสร็จกลับปั๊บก็รอคิวเพื่อจะดูดวงต่อแต่ปรากฏว่าเขาบอกไม่รู้ยังไงทำไมพระของขึ้นถึงขั้นที่ขู่เดี๋ยวจะเอาปืนมายิงแล้วพอยกมือถือขึ้นมาถ่ายปุ๊บปรากฏไม้ตะพดที่อยู่ในมือฟาดญาติโยมที่มาทำบุญกะโหลกแตกเลยคุณผู้ชมคะดูคลิปหน่อยนะคะ
แต่สลับมึงเมื่อไป ทำไมไปแกไอ้ลูก เย่ จบเสียเจ้า
เอาผ้าเช็ดเอาผ้าทับ
เอาไว้
ต่อไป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  น้ำเย็นเฮ้ยต้องต้องน้ำเย็นอ่ะห้ามเลือด
ถ้าจะตรูน
เดี๋ยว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 ชุบชุบก่อนชุบก่อน
ไปตามอ่างเงือบ
เอาไม่อยู่แน่เลยว่ะเฮ้ยแม่งกินเหล้าด้วย ไม่ต้องแล้วไปเลยไปเลยไปหาหมอ
แล้วคนที่โดนฟาดไปเนี่ยเป็นผู้สูงอายุด้วยนะคะหลานก็เลยไปแจ้งความค่ะบอกจะเอาผิดกับพระรูปที่ว่านี้ชื่อว่าหลวงตาอ้วนค่ะ
ครับ
เป็นพระในสำนักสงฆ์บ้านกันทจารตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ส่วนคนที่โดนเนี่ยเป็นคุณปู่นะคะอายุเยอะแล้วด้วยกะโหลกแตกเลือดอาบเย็บเจ็ดเข็มนะคะต้องอยู่โรงพยาบาลสุรินทร์สองวันเต็มๆมาค่ะส่วนพระที่ก่อเหตุบอกให้การกับตำรวจแค่ว่าก็มองหน้าแล้วไม่ชอบอ่ะก็เลยลงมือเอาไม้ตะพดฟาดเข้าไปอย่างแรงนะคะแล้วญาติโยมก็เข้าไปห้ามเอาไว้ได้ทันก่อนที่จะกลายเป็นเหตุบานปลายรุนแรงอาจจะถึงแก่ชีวิตนี่ก็โชว์แผลให้ดูนะคะ
อืม โอ้โห
นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะล่าสุดเนี่ยเขาไป
อืม
อืม
แจ้งความไว้แล้วเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าคือวันนั้นอยู่ๆเนี่ยหลวงตาก็เหมือนของขึ้นโวยวายไม่พอใจทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีใครไปต่อว่าด่าทอหรืออะไรเลยนะคะแล้วก็ด่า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 เป็นทั้งภาษาไทยภาษาเขมรด่าไปจนถึงพ่อถึงแม่แบบนี้นะคะแล้วก็ขู่จะเอาปืนมายิงด้วยแล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์ตีขึ้นมาตีหัวจนแตกแบบนี้ลักษณะแบบคลั่งหนักอะค่ะระเบิดอารมณ์โมโหนะคะซึ่งทางคุณปู่เนี่ยเห็นบอกว่าปวดแผลจนกระทั่งหมดสติไปเลยนะคะวันนั้นน่ะต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนไปแจ้งความไว้แล้วนะคะอยากให้เอาผิดในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสนะคะก็เดี๋ยวต้องให้แพทย์เข้าไปตรวจดูว่าพระรูปนี้มีอาการป่วยทางจิตหรือไม่นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงจะจัดการต่อได้
อืม